ที่แรกก็บวชอยู่วัดบ้าน พอไปเห็นพระเณรทำผิดวินัยเข้าไปอย่างนี้แล้ว เวลาประชุมกันจะว่าเราก็ชักชวนเพื่อน เอ๊ะพวกเราเนี่ยมัน บวชเข้ามาแล้วมาทำผิดวินัยอยู่เนี่ยล่วงวินัยอยู่นี่ มันจะได้บุญกุศลอะไรแล้ว ผมว่านะ ถ้าเราบวชเข้ามานี่เราต้องหวังบุญกุศลหวังชำระตนให้สะอาด ควรปฏิบัติตามพระวินัยพระพุทธเจ้าทรงห้ามว่าไม่ให้ทำอะไรก็เราก็ไม่ทำ อย่างนี้จะไม่ดีเหรอ เอาไหมพวกเรามาปฏิบัติตามพระวินัยอย่างนี้ องค์โน้นก็ว่าผมไม่ได้ทำไม่ได้องค์นี้ก็ว่าผมทำไม่ได้ ถ้าหากว่าใครก็ทำไม่ได้แล้วผมก็จะไม่อยู่กับพวกท่านแล้ว ผมจะหนีเข้าป่าไปเลยนะ จะตั้งใจประพฤติปฏิบัติให้ตรงต่อพระวินัยทีนี้ อย่างนี้